สวัสดีค่ะ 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 นะคะ เดี๋ยวทดสอบแป้งภาพรกันหน่อยนะคะ ว่าใช้ดีจริงไหมดูหน้าเนาะ <laughs> เช้านี้สดใสนะคะ ดูแป้งภาพรเนาะ คุณป๋องจะมีกระนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว จะมีกระอยู่ ดูนะคะว่าแป้งภาพรของเราเนี่ย ทำให้คุณป๋องสวยขึ้นไหม นะคะมันใช้ดีอ่ะ ชอบใช้มา2 ปีแล้วนะคะ ใช้มา2 ปีแล้วรู้สึกชอบไม่รู้เหมือนกัน ชอบตรงที่มันขาวดีปกปิด แล้วก็ไม่ต้องมาตบแป้งหลายรอบอะค่ะ อย่างเงี้ยชอบแบบเนี้ย นะคะ นะคะ เห็นไหม สวยขึ้นมาทันทีเลย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นคนใช้แป้งภาพรก็จริงนะคะ แต่ว่าชอบใช้ยี่ห้อเนี้ยยูสของ น่าจะของ Amway นะคะ ของ Amway ตัวนี้ ใช้ดีค่ะ คู่กัน ก็ เป๊ะเวอร์ นะคะ ทีนี้เขียนคิ้ว บังเอิญว่าวันนี้ อุปกรณ์หายหมด ดูดินสอเขียนคิ้วคุณป๋อง ดินสอเชือกยังใช้อยู่เนาะชอบอ่ะ ก็เขียนง่ายดีค่ะ นะคะ เขียนง่ายดี อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหม วาดแค่โครงเขาก็อันนี้ปัดหน่อยนึง เขียนหน่อยนึง ก็ได้คิ้วแล้วค่ะ ขอมาคาร่าคิ้วหน่อย มาคาร่าคิ้วก็ยังคงใช้ของเคที่ดอนะคะ ชอบมาก กำลังจะสั่งซื้อล็อตใหม่ขึ้นมา สัก100 แท่ง นะคะ นี่ เห็นไหมมีคิ้วขึ้นมาเลย เวอร์นะคะ แล้วก็คุณป๋องก็จะทาลิปมันนะคะ ก่อนนี้ใช้ cotton bud เนาะ เนี่ยชอบทาลิปมันหน่อยนึง ก่อนที่จะทาลิปอย่างอื่น หมดแล้วอะเห็นไหม ใช้หมดจนหยดสุดท้ายลิปมันคุณป๋องใช้ดีมาก แล้วก็ทาด้วย วันนี้อยากทาเบอร์9ของลิปภาพรนะคะ เห็นนะ คือลิปเมดอะไม่ว่ายี่ห้อไหนอะ ทาลิปมันก่อน work มากเลย เห็นไหมคะ เบอร์9ใช้หมดเหมือนกันใช้หมดจนหยดสุดท้าย นี่สวยมาก <laughs> แล้วก็ จะตามด้วยเห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มสวยอะ <laughs> นะคะคนอายุมากกว่า45ไม่ต้องกังวลค่ะ ตอนเช้าก็ บำรุงรองพื้นสักหน่อยนึงครีมสักหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยแป้งภาพรคุณจะเห็นว่าคุณเด็กขึ้นมาเลยอะ เห็นไหมเอ้ย วัดแก้มสักหน่อยนึงนี่ นะคะเสร็จใช้อายไลเนอร์นี้เลยค่ะไม่ต้องแพงมากซีเวนา อันละ100ของเราเนี่ยแหละนะคะ วันนี้ขอสว่างหน่อยนึงนะ สวยแบบน่ารัก สวยตามวัยนะ วันนี้มีนัดส่งครีมนะคะ แล้วก็โทนคล้ำ แต่งง่ายๆค่ะเพราะว่าเร่งรีบ ขอบตาล่างสักหน่อยหนึ่ง น่าดูนี่ดูเด้อ นะคะอายไลเนอร์เสร็จเห็นไหม แล้วก็ใช้ไลฟอร์ดค่ะขาดไม่ได้เลยไลฟอร์ด ตัวนี้นะคะกรีดตาหน่อยนึง กรีดตาหน่อยนึง คัตเตอร์บัต เห็นไหมเสร็จละ แล้วก็กรีดตา แท่งนี้เกือบ6 เดือนแล้วเนาะ8 เดือนแล้วมั้ง ไลฟอร์ดแท่งนี้นี่ก็จะหมดแล้วล่ะ ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลยเพราะว่าไรขน คือเรามีอายุมันเริ่มมันหย่อนคล้อยเนาะแต่ว่าไม่ได้ติดกาวสองชั้นเนาะ ถ้าแบบว่าติดกาวสองชั้นอ่ะมันก็จะ work แต่วันนี้ขี้เกียจติดเนาะ เห็นไหมไลฟอร์ดสวยขึ้นไหมพอมีตาเนาะ นี่ เห็นไหมคะสวยขึ้นเห็นไหมก็ตามด้วยเอ้ยไม่ใช่มาคาร่าเขียว ตอนนี้ก็ใช้เป็นปีแล้วเหมือนกันไม่หมดสักที ตอนนี้ยุคประหยัดนะคะเขาใช้จนหมด เสร็จแล้ว สวยไหม อ่ะ ปัดให้มันติด เห็นไหมคะแค่นี้เอง เมื่อกี้ยายเพิงไปละก็ดูน่ารักสมวัย โอเคนะคะก็ลงด้วยรองพื้นลงด้วยครีมของภาพรก่อนเนาะตามด้วยรองพื้นตามด้วยแป้งภาพรปัดแก้มนิดนึงทาปากเขียนตาเขียนคิ้วแค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วค่ะ นะคะ สวยแบบฉบับของเราเนาะ โอเคค่ะ